พอแล้ว พระเก่าพระใหม่ไม่เหมือนกัน ใหม่ นั่งนานไม่ดี พระเก่านั่งนานดี แต่มันลุกไม่ขึ้นเป็นอัมพาต วันนั้นพ่อนั่งนานเกินนะ มันลุกไม่ขึ้นนะ ไม่ลุกไม่ขึ้นนะไปเอามาพลึกมาพาด ใจเราคนเราเนี่ย นะ มันช่วง ปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวท เราได้ ทั้งสามอย่างเลย ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เราเรียนมาแล้วมาปฏิบัติแล้วก็ ผลของการปฏิบัติก็เกิดขึ้น นะ เมื่อกี้ พระครูท่านมามาพูดนะ บางคนก็ เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจเร็วบ้างช้าบ้าง ปนกันไป นะ คนนักธรรมตรีนะนักธรรมตรี นักธรรมตรีที่เราจะสอบ ก่อนออกพรรษาเนี่ย นะ ก่อนที่เราออกพรรษาเนี่ยนักสอบนักธรรมตรี พระใหม่สอบหมดเลย พระใหม่สอบหมดเลยก่อนออกพรรษา เวลานี้ นักธรรมโทธรรมเอกก็ มีสอบน้อย มันสอบมากนะมันสอบไม่ได้มันสอบตก ทำเอก ทำโท เออทำเอกมันเรื่องของการปกครอง รู้รู้ธรรมะไว้ มั่งก็ดี เพราะเรามามันสิกขาลาเพศไปแล้ว ต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะ อย่างคนต้นต้นนะ สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ยเรื่องของกรรมฐานนะ มีสติ สติระลึกรู้ระลึกได้ สัมปชัญญะ คือตัวปัญญา ให้รู้ รู้เท่าทันเนี่ยอย่างเรายกมือขึ้นเนี่ย โมโหเพื่อนเนี่ย ยกมือขึ้นจะตบเพื่อนสักทีเนี่ย ยกขึ้นมามีสติปั๊บหยุดเลยหยุดเลยสติมันยั้งไว้ สติมันยับยั้งไว้ ถ้าสติมายับยั้งไว้นะพัว ไปแล้ว ก็ขาดสติ นะ เมื่อก่อนมีหลวงพ่อองค์หนึ่ง ไอ้คนเมาไป ว่าท่าน หลวงพ่อ ผมเมาผมก็มีสตินะเออ มันมันเมาไม่ยอม หลวงพ่อบอกเอ้ย คนเมาไม่มีสติหรอก มีสติเขาไม่เมาหรอก นะ เนี่ยเวลาเนี่ยเมื่อวานวันนี้เห็นไหมพิมพ์ลงเลยว่าใครซื้อพิมพ์ก็จะรู้ มันฆ่าพ่อมัน ฆ่าพ่อมันก็เข้าคุกไปพ่อก็ตายไปวันเนี้ย มันเมายามันฆ่าพ่อมัน สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะ สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ การฆ่ากันนะ มีทุกวันเลยเพราะอะไร เพราะเรารับ คนต่างชาติเข้ามาด้วย เขมรลาวพม่า เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเพียบเลย มันฆ่ากันก็บอก โอ้ยเมืองไทยฆ่ากันนะ บางทีคนไทยไม่รู้เลย แต่คนต่างชาติมาฆ่าในเมืองไทย ยังมีทุกวันนะนะ แต่มันบอกว่าโอ้ฆ่ากันทุกวัน นะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าชาติพม่าชาติเขมรชาติ ถ้ามันเมาเข้าไปแล้วมันไม่ยอม ยิ่งเวลานี้ไหม ยามายาอะไรไม่รู้อ่ะ มันขาดสติ เมื่อขาดสติแล้ว ลืมบุญคุณของ ผู้มีพระคุณหมดเลย พ่อแม่ก็ทำร้ายได้ พ่อแม่ก็ทำร้ายได้ เคยอ่านข่าวไม่นานมาเนี่ย ลูกชายอายุตั้งยี่สิบกว่าแล้วไปต้มใบกระท่อม ต้มใบกระท่อม ไม่ได้ต้มกระท่อมอย่างเดียวมันลักไปต้มหลังบ้าน มันใส่อะไรตาอะไรก็ไม่รู้ ต้มกินให้มัน แต่พ่อ พ่อรู้เลยพ่อเห็นเลยบอกเอ๊ะ ไอ้นี่ลูกมาแปลกแปลกแล้ว ก็เอา ลูกส่งบาโรงพยาบาลล้างท้อง ล้างท้องนึกว่าลูก ลูกจะหายเหรอ กลับมาบ้านรับกลับมาบ้าน อย่างเดิมไปต้มกินอย่างเดิม หลบพ่อไปต้มกินอย่างเดิม พ่อก็บอกกับแม่ มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วต้องระวังตัวนะ พ่อก็บอกกับแม่บอกระวังตัวนะ มันเอาอีกแล้ว จริงอย่างว่าเลย กินครั้งที่สอง พ่อพ่อบอกกับแม่แล้วบอกให้ระวัง แม่ก็นึกว่าลูกไม่ทำเนาะ มันถามแม่บางแม่ สายโทรศัพท์ผมหายไปไหน แม่ไม่ตอบหรือว่า ไม่ได้ยินก็ไม่รู้ แม่สายโทรศัพท์ผมหายไปไหน แม่ไม่ตอบ หรือไม่ได้ยินไม่รู้ พอตกกลางคืนนะ สองทุ่ม มันเอาค้อนไปทุบหัวแม่มัน ตายเลย พ่อบอกบอกแล้วให้ระวังมันไม่ระวัง แม่มุกก็นึกว่าลูกไม่ทำไง เนี่ยสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ นะ สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะฆ่า กระทั่งผู้บังเกิดเกล้าได้ เพราะ เขาลืมตัว นะ เขาลืมตัวถ้าเขารู้ตัวเขาไม่ทำหรอก แต่เขาลืมตัวไง ลืม ลืมความเป็นแม่ลืมความเป็นพ่อ ก็สามารถทำได้ สังคมมันเปลี่ยนไปผมบอกว่า สังคมเราเวลานี้เปลี่ยนไปเยอะ นะ พี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ สังคมมันเปลี่ยนไป งั้นเราเราอยู่ในสังคมใช่ไหม เราอยู่ในสังคมอายุยี่สิบสามสิบเนี่ย เรายังดูสังคมเปลี่ยนไปอีกเยอะ นะ สังคมเปลี่ยนไปเยอะเนี่ยเห็นไหม เมื่อวานนี้พูดถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเราเปิดดูดิ มันมีไหม ภิกษุ ห้ามมีถือ ห้ามมีมือถือ ต้องเอาบัตรปจิตตีอ่ะ มีไหม ไม่มีเห็นไหม ไม่มี ก็ไม่มีมันก็ มีกันเยอะแยะเลยเห็นไหม สองเครื่องสามเครื่อง แต่พุทธเจ้าบัญญัติไว้นะ ยุ่งเลย <laughs> ยุ่งเลย นะ ผมถึงบอกกับพระ บ่อยๆพระเก่าผมผมก็พูดนะ ไม่ใช่พูดพระใหม่ ใหม่มีนิดเดียว พระเก่าผมก็พูดบอกระวังให้ดีนะ โทรศัพท์เนี่ยระวังให้ดี จ้าจ้าจ้าจ๋าเนี่ย ระวังเพราะอะไร เพราะภิกษุพูดเกี่ยวหญิงอังคาทิเศษใช่ไหม อังคาทิเศษ เนี่ยโทรศัพท์นี่นะระวังให้ดี ถ้าพูดกันคุยธรรมดาก็ได้ถ้าพูดจีบเขา พูดคิดคิดจีบเขาจ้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 าจ๋าเสร็จ เสร็จแล้วแนวนา ก็มันนอน พระอบรมผมอะ เดือนธันวาเดือนผมจะอบรมพระ ทุกปีห้าสิบเอ็ดปีแล้ว ห้าเดือนธันวาเนี่ย พอเข้ามาหลายจังหวัดใช่ไหม เข้ามาหลายจังหวัด ก็มีกันว่า ยึดมือถือให้หมด มือถือมันกองเลย ยึดมือถือให้หมด เดี๋ยวประกาศเนาะ ยึดมือถือให้หมด ผมว่า มันไม่ใช่แล้ว เหนือคว้ายังมีคว้า เราว่าเราเก่งแล้วนะ ที่เข้ามาแล้วเก่งกว่าเราอีก เขาเอามาสองเครื่อง ให้อาจารย์ยึดไปเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องเขากดไป เขาปกไป สองยามตีหนึ่งเนี่ย เดินดูอะ โทรศัพท์ยังมีอยู่ในปกอะ แต่ว่ายึดไง ไอ้คนที่โดนยึดมันก็น้อยใจใช่ไหมไหนว่ายึดโทรศัพท์ไง ก็คุณเอามาเครื่องเดียวอะผมก็ยึดดิ นี่ผมมาสองเครื่องนะ โดนยึดไปเครื่องนี้เครื่องนึงไหม เหนือคว้ายังมีคว้า ผมนึกบอกว่าเนี่ย เราว่าฉลาดแล้วนะ แต่คนจะฉลาดว่าเรายังมีเยอะ เราเราแกล้งโง่เนี่ย ดีนะ ฉลาดเนี่ยคนอื่นเขาไม่คุยกับเราหรอก ฉลาดก็เนี่ย ไม่คุยกับเราหรอก เราแกล้งโง่มาเลยก็คุยกับเรา เขาฉลาดซะแล้วเนี่ยไม่คุยกับเราหรอก อุ้ย อันนี้มันรู้มากจะไปคุยกับมันเลย นะ เดี๋ยวผลหาย คุยข้าวเวลาจะเลิกแล้วสี่โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวผลหายก็เลิกกันนะ มันธรรมดาของ ธรรมชาติ ฝนตกฝนจะตกพระจะสึก ขี้จะออก ฮะ อ่า ฝนจะตกพระจะสึกขี้จะออก นะ ลูกจะออก <laughs> มันห้ามไม่ได้หรอก มันธรรมชาติของเขา นะ เนี่ยฝนจะตกใช่ไหม มันห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะชาวนาชอบ ใช่ไหม กรุงเทพไม่ชอบ เพราะอะไรมันกำลังก่อสร้างอยู่เนี่ย ฝนตกมาปูนเปินเปียกหมด กรุงเทพบอกตกมาเลย ตกมาเลยทักศอกก็ยังดีจะทำนา ใช่ไหม มันชอบคนละอย่าง สิ่งสิ่งเดียวกัน บางครั้งบางคนชอบบางคนชัง นะ อ่ะสมมติเอา เราชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยนะ เราชอบผู้หญิงสักคนเลยนะ สมมติเอานะ โอ้ยดำปีเลย เพื่อนบอกมึงชอบได้ไงวะ ดำปีเลยนะ มันชอบของมันเลยไหม เฮ้ย ดำก็ดำขำเว้ย เอาดิเอามันดิมันจะเอาอ่ะ นะ อีกคนหนึ่ง สวยขาว มันไม่ชอบ มันบอก ขาวก็ขาวซีดๆนะขาวก็ขาวซีดๆมันไม่ชอบ นะ มันไม่ชอบแต่คนนี้ดำปีแล้วมาบอกโอ้ยดำก็ดำขำมันชอบกันนะ ต่อไปนี้ ท่านยังมีแควนนะ ท่านยังมีแควนอายุยี่สิบฝ่าเนี่ย แฟนท่านนะ รอท่านแล้วว่าอะไรจะสึกสักทีนึง ท่านมีแควนนะ แต่ผมเนี่ย ไม่มีแควนแล้ว ไม่มีแควนแล้วเขาไม่ชอบผมแล้ว เวลานี้ผมอายุ ใครทายถูกบ้าง ผมอายุเท่าไหร่ ผมห้าสิบห้าปี คือการบวช เจ็ดสิบเจ็ดปีคืออายุผม ห้าสิบห้าปีบวชมาแล้ว มันจะไปทำอะไรอ่ะ แก่ก็แก่ <laughs> ท่านยังหนุ่มอยู่นะ ท่านยังหนุ่มอยู่มันจ้องอยู่นะ จ้องอยู่อ่ะเห็นไหม ผมบวชมาห้าสิบห้าปีอ่ะไม่ ไม่มีใครชอบผมอ่ะ ผมอยู่มาได้ยังไง ตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ยังไม่เต็มดี นะ บวชอายุยี่สิบเรื่อยมาเนี่ย ดังนั้นสภาพของจิตใจคนเราเนี่ยสังเกตดู อาจจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง มีคนหนุ่มคนหนึ่ง นะ คนหนุ่มคนหนึ่ง จะหาหญิงสาวเป็นภรรยา หาไม่ได้ กรุงเทพหาไม่ได้ หาไม่ได้นะเชื่อไหม <laughs> ไม่น่าเชื่อเนาะ กรุงเทพหาไม่ได้ ก็เดินไปเดินมาจะหาสาวสักคนเป็นภรรยาหาไม่ได้ กรุงเทพหาไม่ได้ เนี่ย แทรก ปิด ดึงไปเออ มันสาดเข้ามา กรุงเทพหาไม่ได้มันก็ เออกรุงเทพทั้งกรุงเทพ หาหญิงสาวเป็นภรรยาหาไม่ได้เลยทำไง เข้าป่า เข้าป่าไป ไปเจอฤาษี ไปเจอฤาษีกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่ ฤาษีก็ได้ยินเสียงคนเดินมา มาหาใครเนี่ย มาหาใคร เด็กหนุ่มก็บอกว่า ผมมาหาหญิงสาวเป็นภรรยาเนี่ยผมหาไม่ได้เลย ผมหาไม่ได้เลยผมจะหาในป่าเนี่ย ฤาษีบอกเอ๊ะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ในป่ามีคนที่ไหน ก็ไม่รู้ล่ะ ที่ ข้างนอกป่าไม่มีอ่ะ ผมก็ต้องหาในป่าเนี่ยฤาษีบอกเอาละไม่เป็นไร เมื่อมาแล้วนะ มาแล้ว นามาก็พักผ่อนก่อนพักผ่อนพักผ่อน ให้หนุ่มนอน ไอ้หนุ่มนอนหลับไปเนี่ย ฤาษีมีฤทธิ์เนี่ย ฤาษีมีฤทธิ์เนี่ย ก็ไปเอาใจของไอ้หนุ่มเนี่ย มาครึ่งหนึ่ง เอามาเสกหญิงสาว มานอนคู่กัน เสกหญิงสาวนอนคู่กัน ไอ้หนุ่มนี่ตกใจตื่นขึ้นมาโอ้ยหญิงสาวมาได้ยังไงเนี่ย ฤาษีก็นั่งเฉย มาได้ยังไงเนี่ย ถูกใจมันเลย ถูกใจมัน มันขอฤาษีเลยเนี่ยหามาตั้งนานนมเนแล้วไม่เจอใครถูกใจงี้เลย เนี่ยมาเจอ เจอคนถูกใจนี่นะ ขอฤาษี ฤาษีไม่ให้ ทำแกล้งไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ ลูกสาวคนนี้รักมาก ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ มันบอกไม่ให้ก็ไม่ไป เอาสิ ไม่ให้ก็ไม่ไปอยู่นี่นะ ฤาษีบอกรักมากใช่ไหมบอกใช่ เมื่อเธอเอาไปแล้วนะ เธอไปแล้วเธออย่าทิ้งกันนะ เธออย่าทิ้งกันนะเธอรักกันเธออย่าทิ้งกันเอาไปแล้วเนี่ยฤาษีสอนอย่างดีเลย สามวันนั่นนะเอามาคืนฤาษี บอกไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหว ทะเลาะกันทุกวันเลยไม่ไหวไม่ไหว ฤาษีบอกว่า นี่ เธอจำได้ไหม เธอมาหาฉันนะวันแรกอ่ะ เธอนอนหลับอยู่ ฉันเอาหัวใจเธอเนี่ย เอามาครึ่งหนึ่ง มาเสกเป็นหญิงสาว นอนคู่กับเธอ แล้วก็เธอเอามาคืนฉันเนี่ย ก็ ของเธอแหละ ฤาษีมีฤทธิ์เนี่ย ฤาษีก็สอนเลย สอนเลย ใจเธอเองเธอยังไว้ใจไม่ได้แล้วเธอจะไว้ใจใคร โอ้ ฤาษีพูดหนักเนาะ เออคิดดูลองคิดดู ใจเราแท้ๆน่ะ เขาเป็นเสกเป็นหญิงสาว ยังทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะ สามสี่วันมาคืนฤาษี ฤาษีก็บอกว่าที่เธอมาคืนเนี่ยใจของเธอเองฉันมาเสกให้เป็นหญิงสาว ฤาษีบอกว่า ใจเธอเองเธอยังไว้ใจไม่ได้ แล้วเธอจะไว้ใจใคร นะ นะเพลงมันร้องรักเธอเท่าฟ้าเท่าฟ้าไปเชื่อหัวมัน ไม่เชื่อหัวมันเลย ใหม่ๆก็รักรักเธอเท่าฟ้าหรอก อาทิตย์เดียวอ่ะ อาทิตย์เดียวอ่ะเนี่ย แต่ เอาเวลามีอีกหน่อยฝนยังไม่หายนะ ขงจื้อ ขงจื้อนักปราชญ์จีน ขงจื้อนักปราชญ์จีนท่านบอกว่า เธออยากมีความสุข นะ เธออยากมีความสุข สามชั่วโมงเธอต้องดื่มเหล้า ขงจื้อนะนักปราชญ์จีนเขานะ เธออยากมีความสุขสามชั่วโมงเธอต้องดื่มเหล้า เธอมีอยากมีความสุขสามวัน เธอต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เวลานี้วันหนึ่งเปลี่ยนกี่ชุดอะเห็นไหม เช้าอีกชุดหนึ่งเย็นอีกชุดหนึ่ง เช้าแต่งงานอีกชุดหนึ่ง เย็นไปงานศพอีกชุดหนึ่งเห็นไหม อยากมีความสุขสามวันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ อยากมีความสุขสามอาทิตย์ สามวัน สามอาทิตย์ ต้องทัศนาจรเห็นไหม ปีใหม่ทีเนี่ย วันหยุดปีใหม่นู่นไปนู่น รับลมหนาวฮะ อยากมีความสุขสามอาทิตย์ต้องทัศนาจรให้แค่สามอาทิตย์ นะเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศก็ให้แค่สามอาทิตย์ อยากมีความสุขสามเดือน ต้องแต่งงานใหม่ ของจื้อนะ ของจื้อนะ อยากมีความสุขสามเดือนต้องแต่งงานใหม่ ให้แค่สามเดือนเองอ่ะ ให้แค่สามเดือนเอง อยากมีความสุขสามปี ต้องเปลี่ยนบ้านใหม่ ไม่ใช่ไม่รื้อบ้านนะ เปลี่ยนใหม่ทาสีใหม่ทำทำสีใหม่ ให้สามปี ของพี่ของชื่อบอก เธออยากมีความสุขชั่วชีวิตต้องปฏิบัติธรรม ตรงไหม เธออยากมีความสุขสาชั่วชีวิตต้องปฏิบัติธรรม เพราะตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยมันเรื่องของใจทั้งนั้นเลย นะ ความสุขมันเรื่องของใจทั้งเลยสามชั่วโมงเล่าให้แค่สามชั่วโมงนะ เล่าให้แค่สามชั่วโมงมันมันพอมันหายส่างมันบอกถอน ไม่ได้ถอนหรอกมันซ้ำ บอกถอน นะถอนนั่นหนักเข้าไปอีกอ่ะ แค่สามชั่วโมงนี่เอง นะ ของชื่อบอกว่า อยากมีความสุขชั่วชีวิตต้องปฏิบัติธรรมเพราะอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดจากใจคนเลย ใจเราเนี่ยมันมีอยู่สาม สามอย่างห้าอย่างนะ สุขใจ ทุกข์ใจ ดีใจเสียใจเฉยๆ มีห้าอย่างเนี่ย สุขใจ ทุกข์ใจ ดีใจเสียใจ เฉยๆ มีอยู่ห้าอย่างในในตัวเราเนี่ย แหมดีใจหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเสียใจนั่งเศร้า เวลานี้คนเสียใจเยอะ เสียใจก็เป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้ามันเกิดจากการคิดน้อยๆก่อน โรคซึมเศร้าสังเกตดูนะผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดี เกิดจากคิดน้อยๆก่อน คิดน้อยๆก่อนมันก็สั่งสมมากเข้ามากเข้าปลงไม่ตก ปลงไม่ตกจะทำยังไง เนี่ย บางคนก็ทำลายชีวิตของตัวเอง กลายเป็นโรคซึมเศร้า นะ โรคซึมเศร้าเนี่ยเริ่มจากการคิดน้อยๆก่อน พอคิดน้อยๆก่อนน่าจะรู้ว่าเออ คิดไม่ดีแล้วนะคิดไม่ดีแล้วปล่อยมันไป ปล่อยมันไปนี่มันก็ไม่ปล่อยเขาดึงไว้ เมื่อดึงไว้มันก็เลยไปกันใหญ่เลย อ่ะ เนี่ยเวลานี้มีเยอะ บอกหมอบอกโรคซึมเศร้า หมอเองก็เป็นนะ ไม่ใช่เราไม่เป็นหมอไม่เป็นนะ เป็นนะ หมอเองก็เป็น หมอรักษาโรคกายได้ รักษาโรคใจไม่ได้ ไปถามหมอดูสิ หมอเป็นมะเร็งหมอเป็นเบาหวาน หมอรักษาได้ไหมได้ หมอรักษาโรคใจได้ไหม หมอรักษาโรคใจได้ไหมไม่ได้ โรคใจของพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นพระบรมครูเนี่ย รักษาโรคใจได้ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากใจเรานะ ใจเราเนี่ยมีทั้งคิดดีคิดไม่ดีนะ คิดคิดดีเราคิดไว้ คิดไม่ดีก็ปล่อยไป ก็ใจของเราอ่ะ ผู้หญิงสองคนมัน ผู้หญิงสองคนมันเถียงกัน เป็นเพื่อนกันนะเพื่อนกันเถียงกัน ไอ้นี่ก็เศร้า เศร้า ไอ้เพื่อนก็บอกอย่าไปคิดอะไรมากเลย อย่าไปคิดอะไรมากเลย เพื่อนก็สอนเพื่อน นะ อย่าไปคิดอะไรมากเลย มันมันสอนมันถูกจุดนั่นมันไง มันก็คลาย คลายความคิดคลายความวิตกกังวลไป ต่อมาไอ้คนสอนมันเป็นมั่ง ไอ้คนสอนเป็นมั่ง แล้วไอ้คนโดนสอนครั้งแรกเนี่ยมันก็เอาคำพูดของไอ้คนเนี่ย ไปไปพูดอย่างเดิม นะ ก็เพื่อนกันเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมากเลยถึงยังมีอะไรที่แค่แน่นอนหรอก ไม่ให้เขาสอนละ แม่ก็สอนไง เธอเป็นอย่างท่านน้องเขาไม่รู้หรอกดูดิดูดิ ไอ้ที่สอนสอนเขาได้ พอก็สอนมั่งบอกเธอเป็นอย่างฉันมั่งเธอไม่รู้หรอก เป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบนี้เยอะ <laughs> ผลหายแล้ว นะ เอาแค่นี้นะเอาแค่นี้ ให้ข้อคิดกันนะอ่าเดี๋ยวแผ่เมตตากัน